หลวงปู่เวินหรือพระครูโสภณวินัยวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดบูรพาโคกเครือ ตำบลอุ่มเม่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ พระเกจิชื่อดัง ศิษยานุศิษย์เดินทางมาเพื่อร่วมให้การต้อนรับ ณ บริเวณร้านธัญพฤกษ์ขายข้าวสารอาหารแห้ง ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยนายประชา พฤกษติกุล เจ้าของร้านได้นิมนต์หลวงปู่เวินมาฉันภัตตาหารเพล พระครูโสภณวินัยวัฒน์หรือหลวงปู่เวิน คุเนสโก อายุ 78 ปี 58 พรรษาครับ เจ้าอาวาสวัดบูรพาโคกเครือ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นพระเกจิชื่อดัง ศิษย์สายกรรมฐานหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ท่านมีนามเดิมว่า เวิน ภูผาสุข หลวงปู่เวิน พระปฏิบัติดีอีกองค์สหธรรมิกของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ท่านทั้งสองอายุเท่ากัน หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวว่า หลวงปู่เวินเก่งกรรมฐาน เพชรน้ำดีเมืองกาฬสินธุ์อีกรูปหนึ่ง และเช้าวันนี้ศิษยานุศิษย์พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีและเจ้าของร้าน ได้นิมนต์หลวงปู่เวินมาฉันภัตตาหารเพลที่ร้าน โดยวันนี้มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกท้าวเวสสุวรรณโน รุ่นเจ้าสัว รุ่นแรก ณ ศาลหลักเมือง จังหวัดอุดรธานี
ไป ให้ปู่ไป ให้ปู่ย่างไป เอาปู่ย่างนั่น เปิดทาง เปิดทางครับปู่
กระเป๋าใคร มา ปู่ใบนู้นน่ะ ใบนู้นน่ะ สร้อยใคร สร้อยใคร
<laughs> วันนี้เราทำกิจกรรมอะไรครับ
นิมนต์หลวงปู่มาฉันเพลครับ หลวงปู่เวิน
ครับ
มาพักก่อนที่จะไปร่วมปลุกเสก พระท้าวเวสสุวรรณที่ ศาลหลักเมือง
ครับ เราเป็นลูกศิษย์ของท่านเหรอครับ
ครับผม
มีความเลื่อมใสศรัทธา
ครับผม
มานานหรือยังครับ
นานหลายปีแล้วครับ
ครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสที่ท่านจะเดินทางมาพุทธาภิเษกที่จังหวัดอุดรธานีก็เลยนิมนต์ท่านมาฉันเพลที่นี่
ครับ ครับ
แล้วก็ทำพิธีอะไรบ้างครับอยู่ที่ร้านครับ
ก็ทำบุญ
ทำบุญนะครับ
ถือว่าทำบุญร้านไปด้วยครับ
ทำบุญร้านไปด้วยเนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้มีลูกศิษย์หรือศิษยานุศิษย์มาร่วม
เยอะครับ
มี เยอะอยู่นะครับ
ส่วนมากก็จะเป็นข้าราชการ
ครับ
มีทุกระดับแล้วก็ เพื่อนๆทั่วไปครับ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้บอกคนมากบอกแต่คน สนิท
แล้วร้านค้านี่อยู่ที่ไหนครับ ร้าน
อยู่บ้านเหล่าครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านธัญพฤกษ์
เปิดมานานหรือยัง
ขายข้าวสารเปิดประมาณ20 กว่าปีแล้วครับ
ครับ